สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ พระในป่าใหญ่ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อประมาณสักสิบสองปีที่ผ่านมา ช่วงนั้นคุณอาร์ตลาออกจากงาน เพื่อที่จะเข้าบวช คุณอาร์ตอยู่วัดได้สักสองพรรษา รู้สึกว่าไม่มีอะไรทำ เพราะกิจวัตรประจำวันก็ทำแต่เรื่องเดิมๆ จึงชวนเพื่อนพระสองรูปออกเดินทางไปที่วัดถ้ำแห่งหนึ่ง ในอำเภอศรีสวัสดิ์ เพื่อที่จะศึกษาเรื่องปฏิโมกข์ หลังจากที่ไปถึงวัด ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาส ช่วงนั้นที่วัดกำลังจะมีการก่อสร้างโบสถ์ คุณอาร์ตและเพื่อนๆจึงขอเข้าไปพักกันที่โบสถ์ ตกเวลากลางคืน ก็ได้ช่วยกันตั้งกรดพระแบบสามฤดู จนเวลาประมาณสักตีหนึ่ง ในขณะที่คุณอาร์ตนอนอยู่ในกรด ปรากฏว่าเห็นดวงไฟเขียวๆใหญ่ๆ ประมาณเท่าหัวคน ลอยเข้ามาในหน้าต่างของโบสถ์ มาหยุดอยู่ข้างๆกรด จนคุณอาร์ตสามารถมองเห็นได้ชัดเจน เป็นลักษณะหัวคน ใบหน้าสู้ผอม แก้มตอบ จนมองไม่ออกว่าเป็นหญิงหรือชาย ผมกระเซิง แต่ที่แปลกก็คือ มีดวงแก้วกลมๆ ที่เปล่งแสงสีเขียวออกมา อยู่ติดใต้กับหัว เป็นสีนวลๆไม่กระพริบ สิ่งนั้นพยายามมองเข้าไปในกรด เหมือนสงสัยอะไรใครรู้ คุณอาร์ตตกใจจึงลุกขึ้นมานั่งมอง สิ่งนั้นก็พยายามลอยไปมารอบๆกรด เหมือนพยายามจะหาทางเข้า คุณอาร์ตพยายามคุมสติแล้วพูดในใจว่า ไม่รู้ว่าเป็นภูตหรือผี แต่จะช่วยแผ่เมตตาให้นะ คุณอาร์ตจึงนั่งแผ่เมตตา สิ่งนั้นก็ค่อยๆลอยหายออกไปทางหน้าต่างของโบสถ์ คุณอาร์ตจึงล้มตัวลงนอนต่อ และในวันรุ่งขึ้น หลวงพ่อท่านก็ได้ให้คุณอาร์ตและเพื่อนๆเดินขึ้นเขา เพื่อที่จะไปนั่งท่องหนังสือกันในป่า ต้องเดินเท้าประมาณสักสามสิบกิโลเมตร ผ่านป่าดิบ คุณอาร์ตและเพื่อนๆก็เดินได้กันสักพักหนึ่ง ก็เห็นว่ามีพระรูปหนึ่งเดินอยู่ข้างหน้า คุณอาร์ตจึงคิดว่าเป็นพระพี่เลี้ยงที่คอยเดินนำทาง ลักษณะทางขึ้นเขาค่อนข้างจะชัน ช่วงนั้นฝนตกปรอยๆมาตลอดทาง แต่พระพี่เลี้ยงกลับเดินเร็วมาก จนคุณอาร์ตและเพื่อนๆเดินตามไม่ทัน หลังจากเดินกันมาได้สักพักใหญ่ๆ ก็มาถึงที่พักระหว่างทาง ที่พักแห่งนี้จะอยู่ครึ่งทางพอดี ทุกคนก็พยายามมองหาพระพี่เลี้ยง แต่ก็ไม่เจอ จึงได้นั่งพักกันจนถึงช่วงบ่าย ก็ได้ออกเดินทางกันต่อ ทุกคนเดินกันไปได้สักพักหนึ่ง ก็เห็นพระพี่เลี้ยง เดินอยู่ข้างหน้าไกลๆ ทุกคนก็พยายามเร่งฝีเท้าเพื่อจะตามให้ทัน แต่ไม่ว่าจะเร่งเร็วแค่ไหน ก็เหมือนว่าพระพี่เลี้ยงจะเดินไกลออกไปเรื่อยๆจนลับตา ฝนก็ยังเทลงมาแบบไม่ขาดสาย พอถึงช่วงเวลาพลบค่ำก็เริ่มมองทางได้ลำบาก ประกอบกับเป็นป่าดิบที่มีต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นเบียดเสียดกันหนาแน่น แย่งกันบดบังแสงอาทิตย์ คุณอาร์ตและเพื่อนๆก็เดินกันไปเรื่อยๆ จนเห็นแสงเทียนอยู่ไกลๆ รู้สึกว่ามีกำลังวังชาขึ้นมาทันที จึงรีบเดินตรงเข้าไป ก็เห็นเป็นแนวรั้วไม้ที่ทำมาจากท่อนซุง เพื่อป้องกันสัตว์ป่าบุกรุก ด้านในก็มีศาลาการเปรียบหลังใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง ภายในศาลาก็มีพระอาจารย์และพระนั่งทำสมาธิอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า รูป แต่ก็ไม่พบพระพี่เลี้ยง คุณอาร์ตและเพื่อนๆจึงได้เข้าไปนั่งในศาลา ตกกลางคืน พระทุกรูปก็จะไปตั้งกลดนอนกันอยู่รอบๆศาลา คุณอาร์ตและเพื่อนเลือกทำเลข้างๆศาลา ใกล้ๆกับทางเข้าที่พัก จากนั้นก็ช่วยกันตั้งกลดแล้วแยกย้ายกันพักผ่อน คุณอาร์ตรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาตอนกลางดึก เวลาประมาณสักตีสามกว่าๆ เห็นคนยืนนิ่งอยู่เต็มหน้าศาลาการเปรียบเกือบๆร้อยคน คุณอาร์ตก็คิดว่าอาจจะเป็นญาติโยมที่ขึ้นมาทำบุญ จึงปลุกเพื่อนพระอีกสองรูปเพื่อจะเตรียมตัวทำวัดเช้า แต่พอหันกลับมามองที่หน้าศาลา ปรากฏว่าไม่มีใครยืนอยู่เลย แม้แต่คนเดียว คุณอาร์ตก็เริ่มเอะใจแล้ว แต่ก็พยายามคิดในแง่ดีว่า ทุกคนอาจจะแยกย้ายกันไปทำกิจวัตรต่างๆอยู่ คุณอาร์ตและเพื่อนจึงได้ไปล้างหน้าเตรียมตัวสวดมนต์ ประมาณสักหกโมงเช้าก็ทำวัดเช้าเสร็จ แต่คุณอาร์ตก็ยังไม่เห็นใครเลย จึงได้เก็บความสงสัยนี้เอาไว้ ระยะเวลาที่คุณอาร์ตพักอยู่ที่นี่ ก็มักจะพบเจอเรื่องแปลกๆ เช่น บางคืนที่คุณอาร์ตกำลังนอนอยู่ในกรด จะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่แถวปากทางเข้าที่พัก เพื่อนพระก็เคยเล่าให้ฟังว่า ช่วงดึกของคืนหนึ่ง รู้สึกปวดท้องเบา จึงลุกออกมาจากกรดเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ ปรากฏว่าเห็นคนใส่ชุดขาวเกือบๆร้อยคน ยืนอยู่หน้าศาลาการเปรียบ แล้วหันมามองเพื่อนพระเป็นตาเดียว หลังจากนั้นประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เวลาประมาณสักห้าทุ่มกว่า คุณอาร์ตท่องหนังสืออยู่ในกรด ก็เห็นพระพี่เลี้ยง เดินจงกรมออกนอกเขตกันสัตว์ จนเวลาประมาณสักตีสาม ท่านก็จะเดินกลับเข้ามา เป็นแบบนี้อยู่ทุกๆคืน แต่ที่น่าแปลกก็คือ ในช่วงกลางวันจะไม่เห็นท่านเลย จนมีอยู่คืนหนึ่ง ด้วยความสงสัย คุณอาร์ตจึงเดินตามพระพี่เลี้ยง จนออกนอกเขตกันสัตว์ ซึ่งเป็นข้อต้องห้ามของที่นี่ เพราะพระอาจารย์ท่านก็กำชับอยู่ทุกวันว่า เวลากลางคืน ห้ามเดินออกนอกเขตป้องกันสัตว์ คุณอาร์ตเดินตามหลังพระพี่เลี้ยงมาไกลพอสมควร ในป่าตอนกลางคืนจะแตกต่างจากตอนกลางวันแบบคนละเรื่องกันเลย ต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นเรียงรายกันแน่นขนาด แผ่ขยายกิ่งก้านปกคลุมท้องฟ้าจนมิด มองไม่เห็นแม้แต่ดวงจันทร์ สมกับที่เรียกว่าป่าดิบ คุณอาร์ตก็เดินอยู่ในความมืด มีเพียงแค่ไฟฉายเล็กๆส่องนำทาง เสียงสัตว์กลางคืนร้องระงมดังลั่นป่า เหมือนพยายามจะขับไล่ผู้บุกรุกให้รีบออกไป เสียงของอะไรบางอย่างดังพรึบอยู่บนยอดของต้นไม้ใหญ่เหนือศีรษะ ทำให้รู้สึกผวาเป็นพักๆ ถึงแม้ว่าจะเตรียมใจมาอย่างแน่วแน่แล้วก็ตาม แต่การที่มีความมืดอยู่รอบๆตัวเป็นเวลานานนั้น ทำให้ความเครียดและความอึดอัดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเรื่อยๆ คุณอาร์ตพยายามส่องไฟไปข้างหน้า เพื่อต้องการให้พระพี่เลี้ยงเห็น จะได้ชะลอฝีเท้าลง แล้วเดินร่วมทางไปด้วยกัน แต่ก็ไม่เป็นผล พระพี่เลี้ยงเดินจ้ำไปข้างหน้าโดยไม่สนใจคุณอาร์ตที่ตามมาข้างหลัง จนหายลับตาไป คุณอาร์ตก็เริ่มรู้สึกขึ้นมาเป็นเนืองๆ เหมือนว่าตนเองอยู่ในป่าใหญ่ ทั้งป่าแค่คนเดียว ความกลัว ความเครียดเริ่มปะทุขึ้นในใจเรื่อยๆ จึงรีบเร่งฝีเท้าขึ้นจนเริ่มเหนื่อยหอบ สักพักก็เดินไปถึงถ้ำแห่งหนึ่ง คุณอาร์ตคิดว่าพระพี่เลี้ยงจะอยู่ในถ้ำแห่งนี้แน่ เป็นถ้ำที่มืดมิด ทั้งๆที่พยายามส่องไฟฉายเข้าไป แต่กลับมองไม่เห็นภายในถ้ำ ความรู้สึกบางอย่าง เตือนไม่ให้คุณอาร์ตตามเข้าไป ได้แต่ยืนผะอืดผะอมอยู่ที่ปากถ้ำ แล้วการที่จะเดินผ่านป่ากลับเข้าไปที่พักคนเดียว ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าพิสมัยยิ่งกว่า คุณอาร์ตเริ่มสงสัยแล้วว่า พระพี่เลี้ยงท่านนี้อาจจะไม่ใช่คน แต่ก็ยังไม่มั่นใจ จึงคิดว่าจะลองหลบอยู่แถวๆปากถ้ำ รอจนกว่าท่านจะเดินออกมา แล้วค่อยเดินตามหลังกลับที่พัก คุณอาร์ตยืนรออยู่สักพักใหญ่ๆ รอบๆกายก็มีแต่ความมืด และเสียงสวบสาบของอะไรบางอย่างอยู่ไกลๆ คุณอาร์ตก็ได้แต่ปลอบใจว่ามันอาจจะเป็นสัตว์กลางคืนที่กำลังออกหากิน แต่บางครั้งในใจก็คิดแย้งขึ้นมาว่า ถ้าเกิดมันไม่ใช่สัตว์ล่ะ เมื่อคิดได้เช่นนั้นก็รู้สึกขนลุกตั้งไปทั้งตัว ไม่กี่นาทีต่อมา พระพี่เลี้ยงท่านก็เดินออกมาจากถ้ำด้วยท่าทางสงบนิ่ง คุณอาร์ตปล่อยให้ท่านเดินทิ้งระยะห่างออกไปก่อน แล้วจึงเดินตามหลังอย่างระมัดระวัง พยายามเดินเว้นระยะไว้ ไม่ให้ใกล้และไกลจนเกินไป พยายามสังเกตอากัปกิริยาของท่านจากด้านหลัง และเดาไปต่างๆนานาว่าท่านเป็นคนหรือผีกันแน่ เสียงสวบสาบก็ยังดังไล่หลังมาเรื่อยๆ คุณอาร์ตก็หันกลับไปส่องไฟฉายดูหลายครั้งหลายครา ก็เจอแต่ความมืดและเงาดำทะมึนของต้นไม้ใหญ่ ความกลัวและความหวาดระแวงก็ยังถาโถมเข้ามาหาคุณอาร์ตอยู่เรื่อยๆ กลัวสิ่งที่กำลังตามมาจากด้านหลัง ระแวงว่าพระที่เดินอยู่ด้านหน้าเป็นคนหรืออะไรกันแน่ ได้แต่ทำใจให้สงบนิ่ง ปลอบใจตัวเองว่าทุกอย่างมันคงเป็นปกติ จนคุณอาร์ตมองเห็นแสงเทียนที่ตั้งอยู่บนแนวรั้วไม้ไกลๆ ความรู้สึกปิติยินดีเหมือนได้รับชัยชนะก็ผุดขึ้นมากลบความกลัวที่มีอยู่เหลือล้นในหัวใจ คุณอาร์ตเดินเข้ามาในที่พัก พยายามมองหาพระพี่เลี้ยง แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของท่าน วันรุ่งขึ้น คุณอาร์ตทนความสงสัยไม่ไหว จึงเดินไปที่ถ้ำในเวลากลางวัน ภายในถ้ำมืดมาก มีกลิ่นสาบหลายๆอย่างลอยคละคลุ้งไปทั่ว คุณอาร์ตก็เดินลึกเข้าไปเกือบสิบเมตร ปรากฏว่าเจอโครงกระดูกหุ้มด้วยจีวรเก่าๆ นอนอยู่ข้างๆปล่องทางเดินของถ้ำ คุณอาร์ตก็รู้ทันทีเลยว่า สิ่งที่พบเจออยู่เกือบทุกวันนั้นคืออะไร ความกลัวเริ่มลุกลามเกาะกลุ่มอยู่ทั่วร่างกาย อยากจะหันหลังและวิ่งหนีออกจากถ้ำให้เร็วที่สุด แต่ก็เหมือนว่าขาทั้งสองข้างจะไม่ให้ความร่วมมือ คุณอาร์ตจึงยืนนิ่งจนไม่รู้ว่าผ่านไปแล้วกี่นาที พยายามคิดปลอบใจตัวเองว่า ถึงผีจะมีจริง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ พยายามรวบรวมสติก้าวขาออกจากถ้ำ ระยะทางไม่ถึงสิบเมตร แต่มีความรู้สึกราวกับว่ามันอยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร เสียงเดินที่สะท้อนไปมาในถ้ำ ฟังเหมือนกับว่ามีใครบางคนเดินตามหลังอยู่ คุณอาร์ตคิดในใจเพียงแค่ว่า เวลานี้ไม่มีใครสามารถช่วยตนเองได้นอกจากสติ คุณอาร์ตจึงรีบเดินกลับขึ้นไปบนที่พัก ก็ได้เล่าเรื่องที่ไปพบมาให้พระอาจารย์ท่านฟัง ท่านและพระอาจารย์ทั้งหมดจึงเดินเข้าไปดูในถ้ำ แล้วช่วยกันเก็บโครงกระดูกของพระรูปนั้นมาทำพิธีให้ พระอาจารย์คาดว่าอาจจะเป็นพระธุดงค์ที่เสียชีวิตเพราะไข้ป่า และด้วยความสงสัยของคุณอาร์ตในเรื่องแปลกๆต่างๆที่พบเจอในที่พักแห่งนี้ จึงได้ถามพระอาจารย์ถึงประวัติของที่นี่ พระอาจารย์ท่านก็เล่าให้ฟังว่า ที่พักแห่งนี้เมื่อก่อนเคยเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ได้ถูกไข้ป่าเล่นงานจนตายกันเกือบหมดหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เหลือจึงช่วยกันฝังศพของคนที่ตายไว้ที่นี่ และสร้างที่พักไว้ให้พระมาปฏิบัติธรรม จากนั้นก็ได้พากันย้ายไปอยู่ที่อื่นกัน หลังจากนั้นคุณอาร์ตก็บวชต่ออีกสองพรรษา แล้วก็สึกออกไปทำงานต่อ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมฟังกันจนจบ และสำหรับคุณผู้ฟังที่ได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และฝากคุณผู้ฟังกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ และสำหรับในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ